เย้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 โยสวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับรายการครูบอสสอนเต้นเย้อ่ะวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง routine เต้น episode แรกเราเรียนเต้นเกี่ยวเรื่องการนับจังหวะไปแล้ว isolation episode สองไปแล้วอันที่สามอะไรนะ body wave อันที่สี่ก็น่าจะเป็นพวก wave นะครับแล้วก็ห้า bounce เห็นไหมเราเรียนห้าอย่างไปละครั้งนี้เราลองมารวมท่าเต้นกันว่ามันจะเป็นยังไงเออมันจะออกมาในลักษณะแบบไหนท่าเต้นโคตรง่ายๆง่ายๆแต่พอเต้นเสร็จแล้วโคตรเฟี้ยวฟ้าวเลยเย่โอเคเพื่อการไม่เสียเวลาวันนี้เรามีแขกรับเชิญหนึ่งท่านนะครับมาร่วมชะตากรรมโดนหรือไม่โดนอ่ะยินดีต้อนรับครูเจ ไปทางนี้
สวัสดีครับผม
กูว่ากูว่านะวันนี้ต้องใส่เป็นรายการตลกแน่เพราะครูเจมส์ครูเจมส์ปกติครูเจมส์สอนเกี่ยวเรื่องอะไรเอ่ย
เอ่อสอนหลายอย่างครับ basic แล้วก็บางทีก็เน้นสไตล์อื่น
อ่ะ
light feet หรืออะไรอย่างนี้
เฮ้ย light feet ว้าว light feet เต้นไง
ได้
ตึงตึงตะไออะไรเนี่ยเหรอ
อ่าใช่
อันน่ะอันน่ะอันนี้เขาเรียกอะไร
อะไรอะ bad one อ่า
bad one bad bad one bad one อ่ะโอเคเดี๋ยวเพื่อการไม่เสียเวลาและแล้วเดี๋ยวเราก็มาเข้าสู่ช่วงกติกาของเราเลยผมว่าจะสอนแค่สามนาทีรอดไม่รอดโดนไม่โดนจะทำได้ไหม
ใช่
ทำทำได้ทำได้หรือเปล่า
ทำได้
เออลุ้นเอานาฬิกาเฮ้ยอ๋อ
มาได้ยังไง
บอกแล้วรายการนี้แม่งเสกได้ทุกอย่างเดี๋ยวที่หลังจะเสกควายมาด้วย โอเคอ่ะมาเริ่มเลยสามนาทีครับห้าหกเจ็ดโอเคเรามาเริ่มต่อท่าแรกเลยครับอ่ะท่าแรกนะครับเริ่มจากที่เบาไปจังหวะแรกหนึ่ง and สองอีกครั้งหนึ่งนะครับไปห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งและสองก้าวขาขวามาพร้อมโลสามแล้วยืดหน้าอกอ่า isolation พร้อมมือ and hit สี่ ยี่ครั้งเอาอีกทีนะครับห้า หก เจ็ด แปดไปหนึ่งและสองโลสาม and สี่เห็นไหมไม่ยากนะครับทีนี้เราไปต่อเลยเบ้าไปข้างๆห้าชิด หกโอเคนะพร้อม isolation ไหล่ไปเก้า เจ็ด and และย่อแปด โป๊ะ
เจ็ด and
เออเอาใหม่ทีนึงเริ่มเบาชะตาคุณจะเริ่มมาแล้วห้าหกแปด จังหวะอะไรนะ
เอาใหม่ครูเอาใหม่ห้าหกเจ็ดแปด
ห้าหกเจ็ดแปดช้าๆหนึ่ง สองสาม and สี่เบาห้า หกไหลครับเจ็ด and แปดโอเคนะแปดแรกขอตัวอีกรอบหนึ่งอ่ะช้าๆห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งและสองโลสาม and สี่เบาห้า หกไหลเจ็ดและแปดไปที่สองนะครับยืด isolation ไป หนึ่ง contact หลังสองและครั้งนี้เราจะโลไหล่เป็นเป็น isolation นี้ครับ สามและตรงสี่อีกทีนะเป็นสามและสี่อีกครั้งหนึ่งอ่ะครั้งนี้ ball change ด้วยนะครับเป็นอ่ะเมื่อท่าด่าดักโลไปสามและสี่ โอเคนะและครั้งนี้ย่อขาพร้อม isolation หัวไหล่ไปห้า ยืด หก body wave ครับเจ็ดและลงแปดอีกทีหนึ่งหนึ่งและสองอ่ะโอเคอีกครั้งหนึ่งห้าหก ห้าหกเดี๋ยวทำอะไรถูกแล้วอย่าดิห้าหกเจ็ดแปดจะใหม่หนึ่ง สองสามและสี่เบาห้าเบาหกไปเจ็ดและแปดละหนึ่ง สองไปสามและสี่ ห้า อะไรนะห้าห้าเป็นเรายืดอ่ะถูกต้องห้าแล้วไปหกเวฟเจ็ดแปดหนึ่งสองครั้งนี้เพิ่มท่านะครับปลายมือสามและสี่โอเคนะบิดห้าและ หก step and เจ็ดวาง
โอเค ไป
แปด
อ่า
เดี๋ยวคุณเลย เอาเอาใหม่อีกรอบนึงเร็ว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 สติมาปัญญาเกิดห้าหกเจ็ดแปดรู้สึกกูอยากจะร้องไห้ไม่รู้ห้าหกเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนๆก็หมดเวลาแล้วเราก็ต่อให้จบเลยครับครู
เดี๋ยว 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 ไม่วันนี้มันเป็นวันที่แปลกมากคือทุกคนอ่ะมานั่งดูอีกแล้วอ่ะ มานั่งลุ้นมานั่งดูอ่ะ
ก็ เป็นกำลังใจให้เราไงครู ทุกคนก็รอดูอยู่ว่าเราจะโดนไหม วันนี้เราโดนไหมครับครูตกลง เอ๊ะ
จะทำได้ไหม
ทำได้หรือเปล่า
อ่ะ
โอเค
ในเมื่อโดนแล้วมาละเอียดช้าๆตั้งแต่แรกใหม่ทีหนึ่งอีกทีนะครับเราจะทวนทีละแปดนะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาทวนท่ากันอีกรอบแบบช้าๆนะครับโอเคเตรียมห้า หก เจ็ด แปดเริ่มด้วยที่เบ้าไปหนึ่งและสองโลสามและฮิตสี่เบาครับห้าไปหกไหล่ครับไปเจ็ดและย่อแปดทิ้งหนักไปยืดหน้าอก isolation หนึ่ง contact หลังสอง ball change พร้อม roll หัวไหล่ครับสามและสี่คราวนี้ย่อขาไปพร้อมเอ็นห้าไป หก wave body เจ็ดลงแปดอ่ะหนึ่งลงสองมือสามและสี่บิดมาพร้อมห้าหัวเข่านะและหก step เจ็ด and มือวางแปดเยี่ยมมากครั้งนี้ลองไปกดหนึ่งและ สองและ สามสะดือและ สี่ขาและ ห้าและหก wave ขึ้นมาเลยเจ็ด
แปด
แปดวางหนึ่งและ สองแล้วก็ฟรีปุ้งอะไรก็ได้ปุ้งเท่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  โอเค เป็นไงไม่ยากใช่ไหมครับผมก็ ลองน้องๆลองฝึกนะลองฝึกไปแล้วลองแยกลองฝึกแยกด้วยนะครับว่าท่านี้ใช้อะไรอ๋อท่านี้เบ้าอ๋อท่านี้หัวไหล่เป็น isolation อ๋อด้านนี้เป็น roll มันเป็น isolation เสริมให้เราแยกได้ด้วยแล้วเราเราจะเริ่มเข้าใจเกี่ยวเรื่องการเต้นเยอะขึ้น isolation อ๋อท่านี้คือเบ้าเหมือนอันเนี้ยอันนี้คือเบ้าเบ้า เบ้า and เบ้า and isolation
ใช่ใช้อก
เบ้า and เบ้า isolation ทะ isolation isolation step กับ isolation เออฮึบเสร็จแล้วคราวนี้อะไรต่อฮึบอ่ะเป็น isolation กับ move ชะใช่ไหม wave อันนี้ basic wave move move เออแล้วมือ and ไป เห็นไหมแยก isolation isolation ขาและ and step อันนี้คือ isolation basic ชัดๆเลยชะดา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 อือพะ and ตึ้งเห็นไหมครับไม่ยากก็น้องๆลองฝึกกันดูนะครับผมและที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตาม Subscribe ให้กับรายการครูบอสสอนเต้นด้วยนะครับเอ้ยตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อรายการอ่ะ
เฮ้ย เปลี่ยนที่ช่อง
ชื่อช่องเป็น
ใช่
Boss Channel เย
แต่ชื่อรายการยังเหมือนเดิมนะครับใช่ไหม
้ ใช่ชื่อรายการเรายังเป็นยังเป็นเหมือนเดิมรู้สึก หดหู่ยังไม่รู้
อย่าตื่นเต้นครับ
โอเคก็ รอดูจับฉลาก episode อันต่อไปนะครับโอเคบ๊ายบาย ห้า หก เจ็ด and เบาไปหนึ่งและสองเก้า low สามและฮิตสี่เบาห้าและหกไหลครับไปเจ็ดและแปดหน้าอก chest หนึ่ง contact หลังสอง low สามและสี่น้ำหนักไหล่ acceleration ห้าไปหก and wave เจ็ดลงแปดอีกครั้งหนึ่งหนึ่งลงสองพร้อมมือสามและ step สี่ไปห้า and หก step and เจ็ดมือแปดไปหนึ่ง สองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดวางหนึ่งและสอง ทิ้งแปดหนึ่งห้าหกเจ็ด let's go ไปตึงตะตึงตะตึงตะทาดาดะตึงตะตึงตึงตะตึงตะเวฟตึงตะตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตะอ่ะตึง and wave หนึ่งสองตึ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 ง